มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขเด็ดเจ้าพายุจัดให้งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มาแบบเต็มๆไม่มีกั๊กค่ะ คอหวยนะคะห้ามพลาดไก่เจ้าพายุเจ้าพ่อใบหวยคนดังได้ปล่อยเลขเด็ดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 แบบฉบับเต็มนะคะ คัดมาให้เน้นๆแบบไม่มีกั๊กค่ะ ซึ่งเลขเด็ดจากเจ้าไก่เจ้าพายุยังคงเป็นที่น่าสนใจของนักเสี่ยงโชคมาตลอดนะคะ เพราะว่าสถิติเลขที่เข้าเป้ามีมาให้เห็นกันเรื่อยๆทางรัฐบาลไทยค่ะ แล้วก็ทางลาวนะคะ ช่วงใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลล่าสุดใครที่รอเลขเด็ดเจ้าพายุของเจ้าพายุคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ให้เลขเด็ดประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ รีบจัดกันเลยนะคะ ยังพอเหลือเวลาให้ซื้ออยู่ค่ะ ใครที่ยังเลือกไม่ถูก ว่าจะหาซื้อสลากกินแบ่งเลขอะไรรีบไปดูกันเลยนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ